สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา ทู อาร์ เอส Property อสังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับผมวันนี้เราก็จะมาขออัปเดตนะครับ แปลงหนึ่งนะครับที่เราเคยลงรีวิวไปนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ อยู่ในอำเภอพนัสนิคมนะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงขนาดเล็กนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวานะครับ ซึ่งทำเลทางเข้าก็ถือว่าใกล้ๆกับถนนสายหลักนะครับ ที่จะวิ่งไปอำเภอพนัสนิคมนะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามทางเข้าก็จะเป็นอบต.นะครับ อบต.หมอนนางนะครับ นะครับ แปลงเราแปลงนี้นะครับ ตอนนี้เรามาขออัปเดตนะครับว่าแปลงนี้ตอนนี้ ก็มีลูกค้าได้ ทำการโอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดการขายไปแล้วนะครับสำหรับแปลง หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวานะครับ ซึ่งแปลงนี้ก็จะติดกับถนนคอนกรีตนะครับ เพิ่งสร้างใหม่นะครับ ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถนนคอนกรีตนะครับ ซึ่งแปลงนี้นะครับก็อยู่ในชุมชนนะครับ มีน้ำมีไฟครบนะครับ แล้วก็เป็นที่สูงนะครับ เป็นที่สวนเก่านะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ในพื้นที่ก็ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ ปลูกมะม่วง ปลูกขนุนนะครับ ซึ่งตอนนี้คนที่ซื้อไปก็เป็นคนในพื้นที่นะครับ อยู่ใกล้นะครับ ก็ได้ซื้อไปเรียบร้อยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้โทรสอบถามกันเข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็ปิดการขายไปแล้วนะครับสำหรับแปลง หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา อำเภอพนัสนิคมนะครับ จังหวัด ชลบุรีนะครับ ซึ่งคนที่ซื้อไปนะครับก็คือคนในพื้นที่นี่เองนะครับ อยู่ใกล้นะครับ ตอนนี้เราก็ปิดการขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแปลงนี้ ขายราคาถูกๆนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ แล้วก็ได้โทรสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับแปลงนี้ตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงเราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยนำมารีวิวนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ